สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางนะคะ แนวทาง แนวทางฮานอยนะคะฮานอยสูตรของหลานนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิป รับชมโฆษณาด้วยนะคะ ทุกคน มาดูคำเตือนของทางช่องก่อนเลยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ โอ้ เกิดอะไรขึ้นนะคะ วันนี้นางทวงบัลลังก์คืนแล้วนะคะ ดีใจด้วยนะคะกับ เอฟ ซี หลานนะคะ หลังจากที่เงียบเหงามาหลายวันนะคะ ขอให้ปังอย่างต่อเนื่องนะคะ ปังอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แอดก็ดีใจด้วยกับทุกคนนะคะ เวลาสูตรเข้าเวลาไอ้นี่นะคะ มันก็แบบดีใจอย่างนี้แหละค่ะทุกคน ห่วย ข่อยได้บ่ได้บ่เป็นหยังว่าแต่ เอฟ ซี ได้ว่าติ นี่แหละค่ะ แบบนี้แหละค่ะทุกคน มันจังสิปังเนาะ ปังทุกวันนะคะ อ้าว ขอให้ปังอีกนะคะ ขอให้เข้าอีกนะคะ ทุกคน อู้ย สุดยอดเลยเนาะ อ้า เหลือแต่แตกสามตัวเสียดายนะคะ ไม่แตกเนาะทุกคนเนาะ เอามาดูกันนะคะ แนวทางของวันที่ วันที่เจ็ดนะคะ วันที่เจ็ด แอดก็สรุปของวันที่หกให้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่องของแอดจะมีแนวทางของแอดนะคะ สูตรของแอดนี่จะมี เอ่อ ก็สูตรมัดรวมเหมือนกันนะคะ แต่จะมีน้อยแยกให้นะคะ น้อยแยก มีหลักร้อยให้ แล้วก็มีมัดรวมให้ แต่ไม่ได้ฟันเม็ดเดียวนะคะ ส่วนของร้านนะคะ ฟันเม็ดเดียววันนี้นะคะ ไม่แตกแต่เสาไฟนะคะ ทุกคน โอ้ ห้าแปดหนึ่ง มากระหน่ำเลยนะคะ แปดหนึ่ง ตรงๆเต็มๆเลยนะคะ กาชาดนะคะ เสียดายที่ไม่แตกสามตัวนะคะสามตัวพลาดไปน่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ห้าสี่ ตรงๆนะคะ ศูนย์ห้า น้อยกิจนะคะ เปิดมาอย่างสวยเลยนะคะ ศูนย์ห้า กาชาดนะคะ แปดหนึ่ง นะคะ เต็มๆตรงๆนะคะ ศูนย์ห้า เนาะ หนึ่งเจ็ด นะคะ ตรงๆนะคะ เสียดายนะคะ สี่หนึ่งเก้า ไม่มีไม่แตกสามตัวมี สี่หนึ่งแปด มา สี่หนึ่งเก้า นะคะ มี หนึ่งเจ็ดห้า นะคะ มี หนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะคะ โอ้โห หนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดศูนย์ เนาะ มันมา สองหนึ่งเจ็ด นะคะ ทุกคนนี่นางเจาะเข้านะคะ เจาะเข้า ศูนย์ห้า นะคะ เจาะเข้า ศูนย์ห้า เจาะเข้า หนึ่งเจ็ด นะคะ เจาะเข้า หนึ่งเจ็ด พิเศษนะคะ เจาะเข้า หนึ่งเจ็ด นะคะ ถึง หนึ่งเจ็ด แล้วก็ ห้าสี่ นะคะ เด้งเลยนะคะ ปกติเด้งเลยนะคะ วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี ไม่เข้าใครไปแปดหนึ่งนะคะแปดหนึ่งก็โหวันนี้ไปแปดหนึ่งแตกเจ็ดนอยเลยนะคะแปดหนึ่งนี่แตกเจ็ดนอยเลยโว้กาชาติแปดหนึ่งตรงๆอันนี้หนึ่งสามเจ็ดห้าเข้าเจ็ดห้าตัวเน้นนะคะสองแปดสามแปดไม่มีนะคะมีแต่ในวินนะคะในวินนี่แตกสามตัวเนาะแปดหนึ่งสามนะคะสามตัวแปดหนึ่งสาม สามสามแปดนะคะมาแตกแถวนี้นะคะโหหนึ่งมากระหน่ำเลยทุกคนหนึ่งมาโหดมากนะคะว้ายตายแล้วลาวพัฒนาไม่ใช่จะมีหนึ่งอยู่บ่คะเอาเอามีก็มีออกงั้นก็สร้างว่าแต่ถือนำเอานี่แหละค่ะทุกคนโอ้ปังมากเลยนะคะเหลือแต่สามตัวนะคะเจาะสามตัวไม่แตกนะคะเจาะสามตัวไม่ได้นะคะทุกคนโอ้ยจะเสียดายเนาะหวยสวยมากเลยนะคะทุกคนฮานอยออกสวยสวยๆนะคะโอ้ห้าหนึ่งเจ็ดนี่จะเลิศมากเอ๊ะก็สังเกตอยู่นะคะห้าหนึ่งเจ็ดเพราะว่ามันชนกันกับเลขธูปนะคะทุกคนเอ็ดก็แนมอยู่เห็นของหลานเนาะเอ็ดก็มองอยู่นะคะทุกคนห้าหนึ่งเจ็ดนะคะเลขธูปนะคะมาออกฮานอยหมดเลยเนาะเลขธูปเม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียวเข้าอะไรบ้างนะคะเม็ดเดียวหนึ่งนะคะวันนี้นางฟันหนึ่งนะคะหนึ่งเข้านอยกิจนะคะพิเศษนี่หนึ่งเด้งนะคะปกติเข้าหนึ่งนะคะกาชาติเข้าหนึ่งนะคะสามัคคีเข้าหนึ่งนะคะโอ้หนึ่งแปดนะคะหนึ่งแปดแตกเจ็ดหน่อยเลยนะคะเอ้ยเกือบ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 สามตัวแตกค่ะน่าเสียดายมากๆนะคะหลักร้อยนางพลาดไปนะคะทุกคนหลักร้อยพลาดไปอ่ะไม่เป็นไรสู้กันใหม่นะคะหากินกันหน่อยนี่นะคะทุกคนเราอ่าได้ปังแล้วก็ขอให้ปังติดติดกันนะคะปังทุกวันเลยยิ่งจะดี เอฟ ซี บอกอ่าแอดขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะมาดูแนวทางของวันที่เจ็ดกันนะคะวันที่เจ็ดนี่เอาไปพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูนะคะหวยสวยสวยฮานอยสวยจังเลยนะคะทุกคนว้ายตายแล้วโอ้นี่ละคอยขึ้นมักแต่เฮ้ยนี่สวยนะคะตัวนี้นี่ศูนย์นะคะนางให้ศูนย์เม็ดเดียวนะคะของวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะคะซึ่งเป็นวันศุกร์นะคะศูนย์เม็ดเดียวนะคะสี่เจ็ดศูนย์นะคะตัวเด่นสี่เจ็ดศูนย์เลยนะคะเจ็ดศูนย์ค่ะทุกคนตัวเจาะนะคะตัวเจาะสี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ด สี่ศูนย์ ศูนย์สามนะคะตัวเน้นอยู่ที่เจ็ดศูนย์และก็สี่เจ็ดนะคะสามตัวนะคะสี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดเก้า สี่ศูนย์หก สามเจ็ดศูนย์นะคะตัวเน้นอยู่ที่สี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดเก้านะคะอันนี้คือตัวเน้นของหลักๆเลยนะคะวินนะคะแอดเอาทั้งหมดทั้งมวลทุกตัวนี้นะคะมาวินให้นะคะสี่ สาม เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ หก ครบบอสู่สอง สี่ หก เจ็ดครบบอมีตัวใดขาดบอนี่ตึ๊ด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 สี่มีแล้วสามมีแล้วศูนย์มีแล้วเจ็ดมีแล้วสอง โอ้นี่สองเก้า ศูนย์หกโอ้ครบค่ะ หวยเก้าศูนย์หกก็สวยแท้เก้าศูนย์หกนี่งบน้อยเลยนะคะอ่ะมาดูตัวรองนะคะให้ไปที่ศูนย์หก ศูนย์เก้า เจ็ดหก เจ็ดเก้านะคะตัวเน้นอยู่ที่ศูนย์หก ศูนย์เก้านะคะสามหกศูนย์ สามเก้าศูนย์ เจ็ดสามหก เจ็ดสามเก้าอัดหนักๆสี่สามนะคะสี่สามศูนย์ สี่หก สี่หกเก้านะคะสี่เก้าแล้วก็สี่เก้าสาม เจ็ดสามนี่เจ็ดสามสองนะคะว้ายสวยงามพระรามแปดนะคะสี่เจ็ดศูนย์นะคะสี่เจ็ดศูนย์โอ้สวยอยู่ได้สี่เจ็ดศูนย์นะคะหกศูนย์เก้านี่ก็สวยนะคะทุกคนเจ็ดสองเก้านี่ก็สวยนะคะ นี่เจ็ดสองเก้านี่ทุกคนเจ็ดสองเก้านี่แอดก็เห็นมันห่างหายไปนานแล้วได้เจ็ดสองเก้านี่ค่ะ ไม่เห็นนานแล้วนะคะช่วงนี้ออกแต่เลขอะไรก็ไม่รู้เนาะ สองหนึ่งเจ็ดเพิ่นว่า ห้าหนึ่งเจ็ดกระโบเนาะ เอาลองดูค่ะแคปเลยนะคะอันนี้เป็นแนวทางสูตรล้านนะคะชอบสูตรล้านจัดสูตรล้านนะคะชอบสูตรแอดจัดสูตรแอดนะคะชอบเด่นของนามอาบางท่านอาจจะชอบสี่นะคะไม่ชอบศูนย์ก็จัดค่ะตัวเด่นสี่เจ็ดศูนย์นี่มาแน่นอนค่ะมาแน่นอนยังไงก็มานะคะทุกคนอ่ะก็ขอให้เจาะเข้าทุกวันนะคะทุกวันนั้นก็เจาะเข้าทุกวันนะคะนอยจิตอย่างเงี้ยถ้าได้แล้วก็ถอยเลยได้แล้วก็เบรกก็พักค่ะทุกคน มันไม่มีใครได้ทุกนอยเข้าตลอดหรอกค่ะมันก็อย่างนี้แหละค่ะแนวทางนะคะทุกคน แนวทางเนาะลองพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูนะคะเจอตัวที่ตรงใจตัวที่ชอบนะคะค่อยไปนะคะทุกคน ที่ชนกันกับเราเนาะค่อยจัดค่อยอัดนะคะโอ้พอดีชนเลยแอดชอบตัวนี้อาจจัดไปค่ะทุกคน เจอตัวที่ชอบตัวที่ตรงใจก็จัดไปเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ